สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนายนะคะ ดวงความรักของชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนขึ้นที่7ถ้วยเนาะ อาจจะมีสิ่งที่ต้องเลือกแล้วก็ต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ ขออภัยค่ะ โอเค แม่หมอเป็นแม่หมอมือใหม่นะ อะไรที่ ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจเนาะ ชาวราศีกุม ดูได้ทั้งลัคนาราศีนะคะ ทั้งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเลยเนาะ เราจะมาเปิดไพ่พร้อมกันทั้งหมดเลยเนาะ หนึ่งไม้ หนึ่งดาบ ได้รับโอกาส ได้โอกาสใหม่ๆ แล้วก็ จะสำเร็จด้วยดีเหรอ ขึ้นเหมือนราศีมังกรเลย <laughs> ทั้งควีนถือถ้วยแล้วก็ควีนถือดาบนะ อาจจะได้แบบดีลกับคนที่ มีอะไรที่มันเหมือนๆกันหรือเปล่าเนาะ ชาวราศีกุม โอเค ชาวราศีกุมนะคะ อาจจะมีช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยอาจจะ ด้วยความที่ คุณนะคะ คนโสดนะ ถ้าพูดถึงกรณีคนโสดเนี่ย คุณอาจจะมี ตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจนอะไรแบบเนี้ย หรือในกรณีที่มีคู่แล้วนะคะ ให้ระวังอย่างหนึ่ง คนที่มีคู่เนี่ย อาจจะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรักแบบ โลกีโลกีเหรอ เข้ามาในชีวิต แล้วก็ต้องทำให้คุณต้องตัดสินใจ ประมาณนี้ บางคนอาจจะคบกับคู่รักมานานแล้วก็มีใครบางคนเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกแบบ เขาเรียกว่า อะไรอะ มีคนเข้ามาในระหว่างที่คุณมีคู่อยู่แล้วอะ อาจจะมีเข้ามาให้แบบ เขาเรียกว่าพออะไรที่มันเป็นไปได้ด้วยดีอะ มันจะมักจะมีอะไรเข้ามาเป็นบททดสอบอะ ประมาณอย่างเงี้ย นะคะ ให้คุณระวังเรื่องนี้ไว้นะคะ ส่วนคนโสดก็เลือกดีๆนะคะ เลือกดีๆเนาะ อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อย่าปิดหูปิดตาตัวเองในเรื่องของความรักมากนักนะคะ แล้วก็อย่ายึดติดกับอะไรเก่าๆนะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รักใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย คนมีคู่ คนรักของคุณเนี่ยเปรียบเสมือนคู่ชีวิตของคุณ เปรียบเสมือนเนื้อคู่แท้ๆของคุณ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับคุณมากๆนะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ มันอาจจะดูนิ่งๆไปบ้าง รู้สึกว่าคุณเรียนรู้กันมามากพอแล้วอะไรเงี้ยในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนมิถุนายน แต่คุณก็ยังรักกันดีอะ ยังพึงพอกันและกันอยู่ แค่ระวังเรื่องกระจุกกระจิกอะ เรื่องแบบบางคนที่เข้ามากระทันหัน แล้วก็ทำให้คุณเหมือนเป็นบททดสอบจิตใจว่า คุณจะซื่อสัตย์กับคนรักของคุณไหม ประมาณนี้มากกว่า ส่วนคนโสดคนมีคู่ก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะ ใช่ จะประมาณนี้เนาะ คนมีคู่เนี่ยระวังนิดนึงเนาะ รักโลกีอ่ะจะเข้ามา <laughs> หมายถึงแบบเข้ามาทำให้คุณแบบ สับสนวุ่นวายในใจอ่ะ เขาเรียกว่าบททดสอบไปแหละ ว่าคุณจะซื่อสัตย์กับคนรักของคุณมากพอไหม อันนี้คือ คำแนะนำนะคะ จะขอ5ใบเนาะ มี7ดาบนะคะ อย่าทำอะไรที่มันลับๆซ่อนๆ อย่าเด็ดขาด อย่ามีรักลับๆ อย่าทำอะไรลับหลัง แทงข้างหลังคนรักของคุณเด็ดขาด คนที่ เนี่ยมัน นะ มี รักลับๆเกิดขึ้นน่ะ มันมีความแบบรักลับๆอ่ะ คนโสด คนสถานะไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะ คุณอาจจะเข้าไปพัวพันอะไรแบบนี้นะ อีกฝ่ายเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า มีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วคุณก็เข้าไปแบบเป็นรักลับๆของเขาอ่ะ หรือบางคนเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วก็ นั่น ชัดจริง รักลับๆ โอเค ไพ่นะคะ แนะนำว่า อย่าทำอะไรที่มันเป็นรักลับๆ เขารักลับๆว่าซั่น นั่นแหละ ก็คืออย่าทำอะไรลับหลังคนรักของคุณในกรณีที่มีคู่แล้ว คนที่โสด คนที่สถานะไม่ชัดเจน อย่าเข้าไปเป็น รักลับๆของใครนะคะ คือมันเด่นมากในเรื่องของความรักโลกี ความมีกิเลสตัณหาอะไรแบบเนี้ย มีความที่เป็นแบบรักลับๆซ่อนๆอ่ะ ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้เนี่ย มันชัดเจนมาก โอเค คุณรักเขาอ่ะ คุณอยากจะหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้เขาอ่ะ คุณก็ยังชั่งใจอยู่ว่าคุณจะเอาไงดีอ่ะ จงเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ซื่อสัตย์ มั่นคงกับตัวเอง อย่าไปเป็นรักลับๆของใคร อย่าไปเป็นรักลับของใคร แล้วก็ อย่าหักหลังคนรักของตัวเองนะคะ ในกรณีที่มีคู่แล้ว อย่าหักหลังคนรักของตัวเองนะ จะเด่นเลยก็คือ เรื่องรักลับๆ แอบๆ ซ่อนๆกันเนี่ยแบบเนี้ย ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้ มีความหลงไหลกันมาก แล้วก็โอ๊ย นึกว่าเป็นเนื้อคู่อะไรแบบนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นแบบกิเลสตัณหาเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย บางคนเนี่ยถึงขั้น นะ ไปไกลแล้ว บางคนเนี่ยถึงขั้นถลำไปไกลแล้วนะ ขอให้พยายามตั้งสตินะ แล้วก็ ดึงตัวเองออกมานะคะ ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าแบบนี้มันไม่คุ้ม อย่าปิดหูปิดตาตัวเอง แล้วก็อย่าหลอกตัวเองว่าเฮ้ย มันคือเนื้อคู่กันนั่นแหละอะไรเงี้ย อย่าเด็ดขาดนะคะ อะไรที่มัน ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครรู้ได้ตอนแรกเนี่ย ถ้าคุณคิดว่า อนาคตเนี่ยเขาจะมา เปิดเผยให้คุณ มันไม่มีทางแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยที่ว่าแอบลับๆแอบกินกันแล้วจะมาดีในอนาคตได้เนี่ย มันไม่มีเลย เวลาเปิดเผยออกมา มันไม่มีความสุขนะ เพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ย ถึงต้องบอกว่าให้คิดดีๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เดือนมิถุนายนเนี่ย ของชาวราศีลัคนาราศีกุมเนี่ย จะเด่นชัดในเรื่องนี้นะคะ โอเค เรามา ปกติเนี่ย อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ปกติก็ขอคำแนะนำ5ใบอยู่แล้ว สลับกัน อันนี้จะขอคำแนะนำ3ใบนะคะ เกี่ยวกับความรักของชาวราศีกุมนะคะ รีทรีตนะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ พาตัวเองออกไปเที่ยว ไปที่ใหม่ๆ ปลดปล่อยตัวเองให้สบายใจบ้างนะ Inspiration นะคะ ด้วยความที่บางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลคนรัก แล้วพอไปเจออะไรใหม่ๆอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยทำแบบเป็นแบบนี้ เติมความหวานให้กับคนรักของคุณบ้างนะ ในกรณีที่มีคู่นะคะ ด้วยความห่างไกลกันระยะทางเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณ เขาเรียกว่า ออกเดินออกนอกลู่นอกทางบ้าง แต่ว่าขอให้ คุณคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีๆนะ คนโสดก็ออกไปปลดปล่อยตัวเอง ไป เดินออก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้า ขออภัยนะคะ คือแม่หมอเนี่ย นึกคำพูดไม่ออก นึกคำศัพท์ไม่ออก เขาเรียกว่าออกไปปลดปล่อยจิตใจตัวเอง ออกไป เปิดหู เปิดตา ทำให้จิตใจของตัวเองสบายใจอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณเจออะไรแบบเนี้ยเนาะ เลิกปิดหูปิดตาตัวเอง เอาง่ายๆ เลิกปิดหูปิดตาตัวเอง อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ออกไปที่ใหม่ๆ ออกไปปลดปล่อยตัวเองบ้างนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง อยู่ห่างไกลกันก็จงซื่อสัตย์กับคนรักของตัวเองในกรณีนี้ มันไม่หวานกันเลยอ่ะ มันไม่หวานกันอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่า บางทีรู้สึกว่าความรักมันอิ่มตัว มันอะไรอย่างเงี้ย ก็มันหวานเติมความรักความหวานให้แก่กัน นึกถึงวันแรกที่รักกัน นึกถึงวันแรกที่อยากได้กันมากๆเนาะ อย่าไปดึงคนอื่นเข้ามา แล้วคนโสดก็อย่าไป เข้าไปในความสัมพันธ์ของใคร เป็นรักลับๆของใครนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบคำทำนายนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีกุมนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ ปล่อยไปนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แม่หมอเป็นแม่หมอมือใหม่นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์ติดตาม แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ